สวัสดีตอนเช้านะคะ อยู่ที่สวนกล้วยนะคะทุกคนดู นี่ค่ะ โอ้ ตรงนั้นนะยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก ฝนตก นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังปลูกกล้วยเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เป็นกล้วยหอมนะคะ เอามาปลูกทดแทนต้นที่มันตายไปแล้วนะจ๊ะ นี่เริ่มโตแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ ปลูกกล้วยทดแทนนะจ๊ะ อันนี้เราเคยถ่ายคลิปไปตั้งแต่ตอนแรกๆ ตอนที่เราปลูกกล้วยใหม่ๆแล้วนะคะ คิดว่ามันน่าจะไม่รอดนะคะ ทุกคนดู ถือว่าให้ผ่านประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่กล้วยรอดนี่ค่ะ ก็กล้วยจากต้นเหรอ กล้วยจากต้น กล้วยที่ปลูกหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ถือว่ารอดเกินครึ่งนะคะ นี่ เริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้ปลูกสลับทดแทนกันนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปดูหวายกันนะคะทุกคน ฝนเริ่มตกมาอีกแล้วนะ เริ่มลินลินมาอีกแล้วนะ นะคะ ไม่ได้รดน้ำกล้วยเลยนะจ๊ะ วันนี้ว่าจะรดน้ำตอนเช้า แต่เผอิญฝนตกตั้งแต่ตอนตีสองครึ่งนะคะ ก็เลยรอดไป นี่ ดูดู ปลูกทดแทนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหวายกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหวายกันนะคะ โอ้ ดินลม นี่นะคะ หวายเราเริ่มโตแล้วนะคะคน เราปลูกช่วงวันที่น่าจะวันที่สี่เมษายนนะคะ อืม ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่ห้าเดือนนี่ค่ะ อันนี้เป็นหวายนะคะ เริ่มโตแล้ว ก็จะมียอดแตกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ คนดู นี่นะคะ ก็จะมียอดเริ่มแตกออกมาแบบนี้นะคะ เริ่มโตแล้วนะจ๊ะ จริงๆถ้าเราได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าดูแลดีๆ ประมาณหนึ่งปีก็จะตัดขายได้แล้วนะคะ อันนี้กอตะไคร้นะคะ คือเราตัดใบออกนะคะ โชคดีที่ฝนตกนะคะ ตัดออกเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ สวนหวายที่เราปลูกคือแบบสวนหวายที่ปลูกตรงนี้คือหนึ่งร้อยต้นนะคะ แต่ก็จะมีตายไปบ้าง สี่ห้า ต้นนะคะ ก็คือไม่เยอะ เดี๋ยวก็จะเอางอกหวายที่มันเกิดตามคูสระหรือว่าอะไรก็มาซ่อมแซมได้นะคะ มาทดแทนกันได้นะคะ เป็นหวายชนิดเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ นี่นะคะ ตรงข้างๆก็จะมีเครือบวบนะคะ คือมันลามเข้ามาตรงนี้นะคะ ปกติมันจะขึ้น มันจะมีข้างแล้วก็จะขึ้นตามต้นไม้นะคะ อันนี้เราคือเราดึงออกไปนะคะ เพราะว่ามัน มันลามเข้ามาแล้วมันทับหวายนะคะ เวลาเราใส่ปุ๋ยหรือว่าถากหญ้าไว้คือเรามองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเครือมันด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นมันเทศนะคะ มันเทศหรือ อีสานเขาจะเรียกมันแก้วนะคะ เนี่ยจะเป็นมันเทศญี่ปุ่นจะเป็นหัวสีขาวๆนะคะ ตรงนี้ คือมันงามมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย ใบเขียวเชียวเลยนะคะนี่ เริ่มโตแล้วค่ะหวายของเรา นี่ค่ะ ส่วนตรงสุดท้ายท้ายๆที่มองเห็นก็จะเป็นกล้วยนะคะ ที่เราปลูกตอนหน้าฝนเมื่อปีกายนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มโตเดี๋ยวสักพักก็จะมีมีปลีแล้วก็จะเป็น มีเป็นกล้วยนะคะ เนี่ย ให้เราได้กินกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สวนหวายของเรานะคะ ก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะคือจริงๆ เดี๋ยวกำลังหาพื้นที่อีกนะคะว่าจะซื้องอกหวายมาเพิ่มนะคะ จะปลูกหวายเพิ่ม แต่ไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหนนะคะ คือยังมองหาพื้นที่นะคะ เพราะว่าหวายเวลาที่เราตัดขายนะคะ เขาก็จะมีหนามใช่ไหมคะ มันก็จะต้องได้หาที่เผาใบมันด้วยนะคะ เผาหนามก็จะมีเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ คิดว่าทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ แล้วคิดว่าเนี่ยตั้งแต่โอ่งมังกรเนี่ยไป จนถึงบริเวณต้นต้นกล้วยเลยกล้วยไปอีกตรงนู้นนะคะ คิดว่าบริเวณตรงนี้น่าจะปลูกหวายเพิ่มนะคะ คิดอยู่นะคะว่า ตรงนี้นะคะเนี่ย จากโอ่งไปถึงนู่นนะคะ จนถึงห่อฝั่งนี้นะคะ เนี่ย คิดว่าจะตรงนี้จะให้รถไถมาไถแล้วก็จะปลูกหวายนะคะ ปลูกเพิ่มอีกนะคะ ไม่รู้ตรงนี้มันจะได้ถึงหนึ่งร้อยต้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคิดว่ายังจะปลูกอีก เพิ่มอีกหนึ่งร้อยต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกเพิ่มนะคะ เวลาเราขายหรือว่าเราสับขายเนี่ย เราจะได้มีหวายเยอะๆออกไปขายนะคะ เนี่ย หวายก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็คือโตก็ใส่ปุ๋ยขี้ควาย แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดเป็นพวกปุ๋ยยูเรียพวกนี้นะคะ ให้เขามีแร่ธาตุและก็ให้เขาได้ดูดซึมกินมันก็จะโตเร็วนะคะเนี่ย นะคะ คิดว่าจะปลูกตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรวมนะคะ ทุกคนดู ฝนก็เริ่มโปรยปลายมานะคะ คือร้อนอบอ้าวมาสองสามวันแล้วนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นป่าไผ่ของเรานะคะ ป่าไผ่ก็หน่อไม้เยอะมาก แต่ว่าเราไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่ายุงมันเยอะเนี่ยค่ะ ก็สำหรับเช้านี้บรรยากาศดี แล้วก็พาทุกคนมาเดินชมบริเวณรอบๆบ้านของเรานะคะ เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพามาเดินชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นกล้วยเนี่ยค่ะ กำลังออกเลย อันนี้ก็กำลังออกนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อหอยเก่านะคะ ที่เราถ่ายคลิป แต่ตอนนี้มันไม่มี เออมันมีหอยอยู่นะคะ เราเอาหอยมาปล่อยไว้เมื่อวานนะคะ หอยตัวใหญ่ ลองดูก็จะมีจอกแหนด้วยนะคะ เอ้ากบมาด้วยไสเนี่ย น่ะ ทุกคนเห็นไหม มีกบมาอีกแล้ว อันนี้เป็นจอกแหนนะคะ เลี้ยงไว้ เอาไปใส่ เอาหมดแล้ว กบจอย นี่นะคะ หอยที่เอามาปล่อยไว้เมื่อวาน ลำไยก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ นี่ ปีนี้เราจะขายลำไยด้วยนะคะ ทุกคนดู นี่ค่ะ ปีนี้จะขายลำไยด้วยนะคะ ลำไยเริ่มสุกแล้ว มีสามต้นนะคะ แต่ต้นนี้จะเป็นต้นที่ลูกใหญ่ เรากินดูเลยนะคะทุกคนดิ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ใกล้ๆกับต้นผักหวานที่เราถ่ายคลิปนะคะนี่ อันนี้ต้นนี้จะอยู่ข้างบ่อเลี้ยงหอยนะคะ นะคะ นี่นะคะ ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ เนี่ยกำลังเริ่มสุกแล้วนะคะนี่ลำไยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน เห็นไหมคะ มะนาวบ้านใครก็เยอะหมดเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ต้นนี้เราเป้าหมายของเรานะคะ ที่เราจะขายปีนี้นะคะลำไย เดี๋ยวจะเปิดขายที่หน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นต้นผักหวานเราไม่ได้เก็บนานแล้วนะคะ ทิ้งไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บยอดช่วงนั้นก็ตอนนี้ก็เว้นระยะห่างนะคะ ถึงห้าหกเดือนนะคะ ค่อยจะเก็บใหม่ นี่ค่ะลำไยลำไยคิดว่าน่าจะไม่เกินอีก สองสามอาทิตย์นะคะเนี่ย ก็จะได้ขายต้นนี้จะเป็นลำไยที่ลูกใหญ่แล้วก็เนื้อเยอะ เมล็ดคือไม่ใหญ่มากนะคะมีนิดเดียวเนี่ยค่ะ ก็ตัดไม้ไผ่นะคะ มา อันนี้ไว้นะคะเนี่ย มาค้ำ ตรงกิ่งมันไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันหักลงมานะคะเวลาลมพัดหรือว่ามันหนักเกินไปกลัวกิ่งมันหักนะคะ มีต้นนี้เยอะที่สุดเลยนะคะเนี่ย ก็จะรกๆหน่อยนะคะนี่ต้นนู้นก็จะเป็นลำไยลูกเล็กนะคะเหมือนลำไยกระดูกนะคะคือจะไม่มีเนื้อจะมีแบบว่า คือเม็ดใหญ่นะคะแต่ว่าเนื้อนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักหวาน ผักหวานของเรานะคะ ทิ้งไว้นานแล้วนะคะน่าจะถึงสองเดือนแล้วคือพักไปเลยนะคะไม่ได้เก็บนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะ จะมีผักหวานนะคะ เห็นไหมต้นนี้คือเป็นพุ่มแบบว่าแตกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ผักหวานนะคะ ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้นะก็จะรกๆหน่อยนะคะก็จะมีมะนาวลูกเล็กลูกใหญ่นะคะตัวนี้มะนาวเยอะมากนะคะทุกคนดู ใหญ่มากนะคะ แต่ในไม่เยอะนะคะเนี่ยมีเมล็ดนิดเดียวเองนะคะนี่มะนาว นี่ค่ะ เยอะจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานที่เราถ่ายคลิปเมื่อและ สามสี่คลิปที่ผ่านมานะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้ก็พาทุกคน มาเดินเล่นนะคะมาเดินชมบรรยากาศรอบๆบ้านของเราว่าเรามีอะไรบ้างมีปลูกอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ก็บรรยากาศดีแดดไม่ร้อนนะคะก็เลยถือโอกาสอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับเช้านี้ก็ ฝากทุกคนช่วยติดตามช่องเท้าอาร์ตหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องมือใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ สามารถติชมและ และให้คำแนะนำด้วยนะคะสำหรับ